ทองคำเนี่ยตอนนี้ก็คือแบบเรียกว่า เมื่อวานเนี่ยย่อเล็กน้อยไม่มีนัยยะอะไร แล้วก็ยังไม่หลุด 3,000 เหรียญด้วยที่ผมให้ไว้ว่าใครไม่มีของอยากเล่นสั้น ซื้อไปเลยจากเมื่อวานใช่ไหมแล้วก็ซื้อเป็นทองไทยด้วยนะ เพราะว่าทองไทยเนี่ย จะได้ประโยชน์จากค่าเงินบาทอ่อน ซึ่งอ่อนขึ้นมาจริงๆนะครับทำให้ตอนนี้ทองไทยก็อยู่ที่เดิมนะแต่ว่า spot ลงมาเล็กน้อยนะครับ ก็ ไม่มีอะไรเลยก็คือซื้อแล้วก็ถืออย่างเดียวคนที่ซื้อเมื่อวานก็คือถือต่อคนที่ยังไม่ซื้อ ตอนนี้ซื้อได้ไหมก็ซื้อได้แต่ว่าเป็นคนเล่นสั้นนะ
ซื้อขายทองคำแท่งเริ่มต้นเพียง 100 บาท ตลอด 24 ชั่วโมง 7 วัน ไม่ต้องวางหลักประกันกับแอปพลิเคชัน Go to Go by InterGOLD เพราะใครๆก็ซื้อทองได้
ก่อนจะไปเข้าสู่รายการกันนะครับผมเนี่ยก็อยากจะมาขอบคุณทุกคนอีกครั้งนึงนะครับที่ ทำให้ช่องเราเนี่ยมากันถึง 100,000 ซับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ เย้ ก็ ต้องบอกว่ามันจะขาดไปไม่ได้เลยนะ ถ้าทุกคนนะครับที่คอยติดตามกันมานะเพื่อนๆทุกคนเลยนะตั้งโอ้ก็หลายปีแล้วนะ 5 ปีได้แล้วมั้งครับ 5-6 ปีนะครับที่ทำมานะครับก็ทุกคนที่ติดตามมาถึงวันนี้เนี่ยสะสมมาเรื่อยๆนะครับจนถึง 100,000 ซับนะครับก็มันก็ถ้าไม่มีทุกคนที่อยู่ด้วยกันมาเนี่ยมันไม่มีทางมาถึงนะครับ แล้วก็ ไม่ว่าใครที่จะแบบกดไลค์กด Subscribe หรือว่ากดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะครับจะเป็นการพูดคุยกันเนี่ยทำให้แอดมินเราเนี่ยแบบว่ามีสีสันนะครับ ทำให้เราทำงานมาได้ถึงตอนนี้นะครับแล้วก็ช่องเราก็เติบโตมาเรื่อยๆถึงตรงนี้เลยทำให้เนี่ย100,000 ซับเนี่ยมันเป็นความภาคภูมิใจมากๆสำหรับทีมงานทุกคนนะที่มาถึงเพราะว่ามันก็ไม่ใช่ง่ายๆนะโอเคคนทำ YouTube จะรู้นะว่าจริงๆ 100,000 มันก็ไม่ได้ง่ายนะครับประมาณนี้นะมันเป็นตัวเลขที่แบบรู้สึก complete นะครับอ่ะ ก็ สำหรับปีนี้เนี่ยก็อยากจะบอกว่าใครเนี่ยมี ความในใจหรืออยากจะแบบให้เราพัฒนาอะไรมีคอนเทนต์อะไรที่อยากจะได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับสามารถช่วย พิมพ์มาเลยแล้วกันนะครับใน คอมเมนต์ข้างใต้นี้นะก็แอดมินเนี่ยเขาจะได้ไปอ่านแล้วก็สรุปกันมานะครับจะได้รู้ว่าเอ้ยช่องเราควรจะพัฒนาไปทางไหนหรือมีอะไรเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะได้ทำให้มันดีขึ้นนั่นเองนะครับก็พวกเราสัญญาว่าจะทำอย่างเต็มที่นะให้มันดีขึ้นนั่นเอง แล้วก็สำหรับใครนะที่ตามมาถึงตรงนี้แล้วยังไม่ได้กด Subscribe นะก็ต้องฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับปีนี้ก็คงเป็นปีทองอีกปีหนึ่งที่จะเหวี่ยงและผันผวนมากนะครับแล้วก็ เพื่อให้ทันเหตุการณ์ต่างๆนะครับแล้วก็ยังมี รางวัลนะครับของรางวัลต่างๆเนี่ยทาง InterGOLD เตรียมไว้นะครับว่าจะมา เล่นกิจกรรมหรือมาแจกของรางวัลกันอีกครั้งหนึ่งหรืออาจจะมีในอนาคตนี้นั่นเองนะครับซึ่งก็ตามไว้นะครับจะได้ไม่พลาดโอกาสนะครับเราก็อยากจะแจกให้กับคนที่เป็นสมาชิกหรือว่า Subscribe กันมาอะไรอย่างเงี้ยนะก็รอดูกันไปเดี๋ยวจะมีแน่นอนในปีนี้นะครับรับรองได้ว่า เจ๋งสุดๆนะครับอ่ะ มา สวัสดีครับ พวกบผมกับไผ่เป็นเทรดเดอร์ intergold นะครับ เจอกันอีกแล้ว วันอังคารนะครับ วันนี้ก็มาในรายการทิศทางทองมองอย่างเซียนนั่นเอง พอดีว่าวันนี้เนี่ยเป็นผมอีกเช่นเคยนะครับ ที่มารับ บทบาทในการ พูดคุยกันในรายการวันอังคารนั่นเองครับ <laughs> ก็ปกติจะมีเทรดเดอร์เนี่ยสลับกันไปมานะสำหรับเหตุการณ์สำหรับรายการวันอังคารนั่นเอง ก็ จะอัปเดตสั้นๆนะครับในคืนที่ผ่านมาเนี่ยว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ แล้วก็อัปเดตกลยุทธ์สั้นๆกันนะวันนี้ควรทำอย่างไรกันดีเนาะ โอเคเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ เฮ้ยเดี๋ยวผมกดแชร์หน้าจอก่อนนะครับ เกือบไปแล้ว โอเคครับก็มาเรามาเริ่มที่ข่าวเมื่อคืนเลยนะครับ เราจะเห็นว่าข่าวเมื่อคืนจริงก็ไม่ได้มีนัยสำคัญมากนะ จะเป็นตัวของGlobal Manufacturing PMI นะครับ ก็เป็นตัวเกี่ยวกับภาคการผลิตนะครับของ S&P ก็ซึ่งเรียกได้ว่าหดตัวนะครับ ต่ำกว่า 50 ก็คือหดตัว ก็คือการผลิตยังหดตัวอยู่ ก็ไม่แปลกอะไรเท่าไหร่นะ ส่วนใหญ่การผลิตอเมริกาเนี่ยมักจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ดีบ้างไม่ดีบ้างอะไร ส่วนใหญ่จะไม่ดีมาช่วงนึงด้วย แต่ตลาดหุ้นอเมริกาก็ไม่สนใจนะครับ ส่วนใหญ่สิ่งที่ดีจะเป็นภาคบริการนะของอเมริกาที่เติบโตเนาะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมาก ก็จริงๆเนี่ยเป็นบวกต่อทองแล้วกัน ต่อให้มันจะไม่มีอะไรมากนะ แต่ทองเนี่ยก็ย่อลงมาบ้างนะครับ เล็กน้อยนะ เมื่อวานก็ตอนแรกตลาดหุ้นอเมริกามีการดีขึ้นไปบ้าง สุดท้ายก็มีการย่อลงมาเล็กน้อย ทองคำก็เลยย่อลงมาบ้างนั่นเองนะ จริงๆเนี่ยโดยรวมก็ไม่มีนัยยะอะไรนะใน เมื่อวาน ส่วนวันนี้เนี่ยจะมีตัวของ ความเชื่อมั่นผู้บริโภคนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย วันเมื่อวานกับวันนี้แน่นอนว่าวานเนี่ยยังไม่เห็นข่าวสรุปของการพูดคุยเจรจานะครับว่าผลการเจรจาระหว่างสหรัฐกับรัสเซียที่ซาอุดิอาระเบียเนี่ยมันเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยได้พูดคุยสหรัฐได้พูดคุยกับทางยูเครนที่รัสเซียที่ซาอุดิอาระเบียเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อวานเนี่ยก็เริ่มพูดคุยกับรัสเซีย แต่ว่าก็เหมือนยังตกลงไม่ได้ขนาดนั้นนะยังไม่รู้ว่าตอนนี้จะยังไงนะครับยังไม่ได้ข้อสรุปขนาดนั้น ในคืนนี้อาจจะรู้ก็ได้ หรือไม่ก็พรุ่งนี้ก็อาจจะรู้ก็ได้เร็วๆนี้เนาะซึ่งสุดท้ายเนี่ยก็จะมีผลต่อราคาทองคำนะครับถ้าออกมาหยุดยิงปุ๊บทองคำก็อาจจะย่อได้นะครับเป็นระยะสั้นเท่านั้นก็คงหลุด 3,000 นะครับหลุด 3,000 ลงไป ก็ อาจจะลงไปได้สัก 50-60 เหรียญหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะแต่ว่าเอาง่ายๆก็คือ ตรงนี้เนี่ยยังไม่รู้ข้อสรุปเกิดสมมุติว่าสรุปกันไม่ได้ขนาดนั้นทองคำก็เด้งขึ้นต่อนะครับ แต่โดยรวมเนี่ยผมเชื่อว่าเป้าหมายสุดท้ายเนี่ยในของสงครามยูเครนรัสเซียนะ ผมว่าใกล้ก็ได้ข้อสรุปแล้ว คือเหตุผลที่ผมคิดอย่างนั้นเนี่ยเพราะว่าตัวของอเมริกาเองน่าจะผลักดันเต็มที่นะครับทรัมป์เนี่ยต้องการควบคุมราคาน้ำมันให้ได้เพราะฉะนั้นเขาต้องพยายามควบคุมพวกความขัดแย้งพวกนี้นะครับรัสเซียเป็นหนึ่งในผู้ผลิตน้ำมันเก่งมากๆในโลกนะทรัมป์ถึงแม้จะผลิตเยอะก็จริงนะทางอเมริกาเนี่ยแต่ว่ายังไงก็ไม่อยากให้เกิดความขัดแย้ง ระหว่างรัสเซียยูเครนอยู่ดีนะครับบางทีถ้าปรองดองกับรัสเซียได้เนี่ยก็อาจจะพูดคุยกับซาอุดิอาระเบียเอ้ยไม่ใช่พูดคุยกับทางอิหร่านง่ายขึ้นก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าพวกนี้ขั้วอำนาจพวกนี้มันลิงก์กันนะครับประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเขาสามารถผมว่าในมุมมองของทรัมป์นะก็คือถ้าควบคุมสถานการณ์ตรงนี้ได้แล้วเป็นมิตรกับรัสเซียได้เนี่ยก็จะสามารถพูดคุยมีอำนาจต่อรองที่จะพูดคุยกับอิหร่านมากขึ้นเหมือนกันซึ่งเขาอยากจะมาทางเจรจาถ้าทางเจรจามันสำเร็จได้ดีเนี่ยคือดีที่สุดนะก็คืออเมริกาเนี่ยทำสามารถควบคุมราคาน้ำมันได้อย่างเบ็ดเสร็จแน่นอนน้ำมันเป็นขาลงชัดเจนถ้าเป็นอย่างนั้นนะ ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยสุดท้ายเนี่ยก็เรียกได้ว่าทรัมป์สามารถไปอัดกำแพงภาษีได้เต็มที่เลยนะครับซึ่งนั่นคือเป้าหมายหลักที่เขาอยากทำนะครับเขาก็ไม่ได้อยากจะมาแบบเฮ้ยโลกต้องมาแบบเขาไม่ได้อยากจะมาค้าอาวุธอย่างเดียวนะครับสิ่งที่เขาต้องการทำตอนนี้คือการเปลี่ยนโครงสร้าง รายได้ของสหรัฐนะครับก็อยากให้ฐานการผลิตกลับมาที่อเมริกาใช่ไหมซึ่งพวกนี้เนี่ยมันต้องผ่านกำแพงภาษี ซึ่งในตรงเปลี่ยนถ่ายตรงนี้เนี่ยเขาก็อยากพยายามไม่อยากให้ประชาชนได้รับผลกระทบเต็มที่ ขนาดนั้นนะครับซึ่งอย่างแรกที่เขาทำได้เลยคือเรื่องน้ำมันที่ผมพูดตลอดนะน้ำมันเนี่ยเขาเชื่อว่าเขาควบคุมได้เขาควบคุมให้ราคาต่ำได้ถ้าเป็นอย่างนั้นปุ๊บเนี่ยมันก็ยังไม่ได้แย่มากในสมัยของเขานะที่ขึ้นมาบริหารประเทศนะครับ ระหว่างการเปลี่ยนถ่ายแล้วกันการเปลี่ยนถ่ายโครงสร้างรายได้ที่เขาวางแผนเอาไว้นะครับ โอเคงั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามองภาพใหญ่แบบนี้ที่เขามองเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาต้องพยายามผลักดันให้มันจบให้ได้อะนะครับถ้าอเมริกาไม่สนับสนุนหรือว่าพยายามไม่สนับสนุนยุโรปหรือว่านาโต้มากเกินไปเนี่ยหรือว่าพยายามผลักดันให้มันจบให้ได้นะครับ มันก็มีวิธีของเขาอ่ะหรือเขาอาจจะแบบพูดว่ายุโรปเนี่ยอยู่แบบนี้นะเดี๋ยวเรื่องกำแพงภาษีอาจจะดีขึ้นด้วยสมมุติอะไรอย่างงี้นะ อะไรแบบนี้มันก็อาจจะคุยง่ายแล้วก็ทำให้การเจรจาง่ายขึ้นด้วยอะไรอย่างนี้นะในภาพรวมเพราะพี่ใหญ่อ่ะพี่ใหญ่อยู่ที่อเมริกานะครับก็คิดว่าน่าจะมาทรงนี้ก็เตรียมตัวฟังข่าวในไม่นานนี้แล้วกันว่า เรื่องสงครามจริงๆเนี่ยมันจะเริ่มจบลงไปหรือซาลงไปแต่ว่าในตัวของสงครามการค้าเนี่ยคิดว่าจะรุนแรงขึ้นนะครับในมุมมองผมเพราะสุดท้ายตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นบวกกับทองคำนะครับไอตัวเรื่องสงครามเนี่ยเอาจริงก็คือมันก็ไม่ได้อะไรมากนะคือมันขึ้นมาแบบนี้ก็ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่ามันคงไม่ได้ จะรุนแรงอะไรมากมายในมุมมองผมนะแต่บางคนอาจจะคิดโอ้เดี๋ยวมันจะเกิดเป็นสงครามโลกครั้งที่3อะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ผมว่าไม่นะ โอเคเพราะว่าทรัมป์ไม่น่าจะเป็นคนแบบนั้นนะครับ ถัดมานะครับก็มาดูธนาคารจะมีเรื่องของจีนนะครับจีนเนี่ยมีการประกาศกระตุ้นเศรษฐกิจเต็มที่นะครับ มีการเปลี่ยนนโยบายพวกดอกเบี้ยอะไรพวกนี้ด้วยนะล่าสุดก็จะเห็นว่าโดยรวมก็คือจะเห็นว่าเขาเนี่ยตั้งใจในการอัดฉีดหรือกระตุ้นหรืออุ้มเศรษฐกิจจริงๆซึ่งเวลารัฐบาลทำอะไรอย่างนี้นะครับแนวโน้มหรือว่าแบงก์ชาติทำอะไรอย่างเงี้ยแนวโน้มที่เศรษฐกิจจีนเนี่ยมักจะ bottom ไปแล้วหรือกำลังจะเข้าสู่ขาขึ้นเนี่ยมันกำลังจะมาแล้วนะส่วนใหญ่นะซึ่งคราวนี้เราต้องคิดแล้วหุ้นจีนจะขึ้นเนาะแล้วถ้าจีนฟื้นจริงๆเนี่ยใครได้ประโยชน์บ้างนะครับ ถ้าจีนฟื้นจริงๆเนี่ยคนที่ได้ประโยชน์จริงก็คืออาจจะเป็นในเอเชียประเทศในเอเชียอะไรอย่างเงี้ยได้รับ flow เงิน flow ไหลเข้านะครับการจีนที่จีนลดดอกเบี้ยเนี่ยก็มีโอกาสที่คนจีนจะมาลงทุนในไทยเหมือนกันนะครับอะไรอย่างเงี้ยเพราะเม็ดเงินอาจจะเข้ามาสะพัดนะครับ ก็คือเอาง่ายๆเป็นลบต่อทองคำนะครับถ้าเป็นอย่างนี้คือเป็นลบต่อทองคำแต่คราวนี้เราต้องดูว่าจีนจะฟื้นได้เร็วขนาดไหนเพราะว่าในขณะที่มีสงครามการค้านะครับกับอเมริกานะครับ มีความเป็นไปได้ว่าเขาก็ไม่ได้จะฟื้นเร็วหรือไม่ได้จะฟื้นง่ายและอาจจะต้องใช้เม็ดเงินเยอะมากในการทำให้มันฟื้นซึ่งถ้ามันเป็นแบบนี้เนี่ยระหว่างนี้ทองคำจะขึ้นได้ดีนะครับการพิมพ์เงินของเขามหาศาลที่จะทำให้มันกลับขึ้นมาได้เนี่ย มันก็จะเป็นบวกกับทองคำนั่นเองนะครับ ส่วนสหรัฐเนี่ยหรือทางยุโรปนะครับตอนนี้ก็ระหว่างที่มีกำแพงภาษีพวกนี้เกิดขึ้นเนี่ยการปรับโครงสร้างพวกนี้เนี่ยเขาก็จะเหนื่อยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นตอนช่วงนี้เป็นช่วงเวลาของทองคำนะครับที่มันยังจะดีอยู่แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เศรษฐกิจแต่ละประเทศมันเริ่มฟื้นนะครับ หรือว่าง่ายคือผ่านเรื่องสงครามการค้าไปแล้วสมมติว่าทำจัดเต็มไปเรียบร้อยมันก็จะพบความยากลำบากมาช่วงเวลาหนึ่งใช่ไหมแล้วเมื่อไหร่ที่เขาเนี่ยโอเคมันผ่านไปได้แล้วเศรษฐกิจเริ่มกลับมาฟื้นตัวอีกทีนะครับตอนนั้นเนี่ยทองคำน่าจะเป็นขาลงแล้ว แต่ณตอนนี้เนี่ยยังไม่ใช่นะครับเพราะว่านี่มันแค่เป็นการเริ่มมาตรการนะครับตัวเศรษฐกิจเองยังไม่ได้มานะครับมันก็เหมือนมาตรการต้องมาก่อนส่วนเศรษฐกิจเนี่ยจะต้องใช้เวลาเท่าไหร่นี่เราไม่รู้อาจจะปีนึงหรือเปล่าในการกว่าจะฟื้นอะไรแบบเนี้ยนะ โอเคครับก็ เป็นแค่ต้องระวังไว้ให้เราดูเป็นตัวอย่างไว้นะว่าระวังไว้ว่าตอนนี้เราเห็นแล้วว่าพี่ใหญ่คนนึงนะคือจีนนะอัดฉีดเต็มที่มีโอกาสที่เศรษฐกิจกำลังจะฟื้นนะครับ ก็ให้เราเริ่มจับตาว่าในยุโรปอเมริกากำลังจะฟื้นไหมถ้าฟื้นกันหมดเนี่ยก็เรียกมหาอำนาจใหญ่สามอันเริ่มฟื้นเนี่ยโอเคถ้าเป็นอย่างนั้นปุ๊บก็ ต้องระวังมากนะครับทองคำหรือเรียกว่าใกล้จะเป็นขาลงแล้วนะครับ พอมาดูในส่วนของทรัมป์นะครับก็มีการพูดอีกแล้วนะว่าเนี่ยเดี๋ยววันที่2นะฉันจะขึ้นกำแพงภาษีอีกนะโดยเฉพาะรถยนต์อะไรเงี้ยนะพวกนำเข้ารถยนต์เนี่ยจะโดนให้หมดเลยนะครับแล้วภาษีอื่นด้วยวันที่2เดือนหน้านั่นเองนะครับรอดูไปได้ก็อย่างที่บอกกำแพงภาษีจะมาเรื่อยๆนะครับซึ่งตรงนี้จะเป็นบวกทองคำเรื่อยๆนะครับ เขาก็คงเพิ่มมาเรื่อยๆจนกว่ามันจะแบบถึงจุดหนึ่งที่มันมีผลต่อการย้ายฐานการผลิตนะครับ ถัดมาเนี่ยอันนี้ก็คือ ทาง เฟดนะอันนี้เขาเป็นเฟดในเป็นกรรมการเฟดในสาขาหนึ่งในอเมริกานะครับอาจจำชื่อไม่ได้ว่ารัฐไหนแต่โอเคเขาเป็นตัวแทนเฟดเป็นกรรมการอันนึงนะเขาก็มีการพูดออกมาแล้วนะว่าปีนี้เขาเนี่ยคาดว่าเฟดเนี่ยจะ ไม่ลดดอกเบี้ยแล้วนะนะครับประมาณนี้เพราะเขามองว่าจะเกี่ยวกับเงินเฟ้อสหรัฐน่าจะตีกลับอะไรเงี้ย แต่ผมว่า ก็ ไม่แน่นะครับจริงเฟดอาจจะไม่ได้สนใจคือถ้าเศรษฐกิจอเมริกาเนี่ย down นะครับ down แรงๆหรือลงแบบถดถอยหน่อยนึงนะครับเฟดก็น่าจะลดดอกเบี้ยโดยไม่สนเงินเฟ้อนะครับการที่เขาพูดอย่างนี้เขาอาจจะมองว่าหรือกำลังจะบอกว่าเศรษฐกิจอเมริกาเนี่ยแข็งแกร่งมากเขาจะบอกอย่างนี้ก็ได้นะครับเราไม่รู้หรอกเนาะแต่ว่าเอาง่ายคือสิ่งที่เขาพูดออกมาเนี่ยเป็นลบต่อทองคำนะอันนี้จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ทองคำย่อเมื่อวานด้วยนะครับประมาณนี้แต่ก็เล็กน้อยนะไม่มีผลมาก โอเค เรามาดูที่เทคนิคกันเลยนะครับ เทคนิคเนี่ยมาเริ่มจากที่ตลาดหุ้นอเมริกาก่อนเลยแล้วกันนะ จะเห็นว่าเมื่อวานเนี่ยเด้งขึ้นมานะครับ เริ่มฟื้นกลับมาจากข่าวหลายๆอย่างที่เริ่มมองกันว่าเศรษฐกิจอเมริกาเนี่ย น่าจะยังดีอยู่นะ แข็งแกร่งอยู่ เริ่มมีความหวังบ้างนะครับ ประมาณนี้ก็เลย rebound ขึ้นมา ดาวโจนส์นะว่าขึ้นมา พอสมควรเลยนะครับ จาก bottom นี้ขึ้นมาประมาณ กี่เปอร์เซ็นต์นะ ประมาณ 2-3% หรือ 5% ถึงไหมเนี่ย 5% ขึ้นมาประมาณ 5% ได้นะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ เรียกได้ว่าการ rebound แบบนี้เนี่ยบ่งบอกว่าเศรษฐกิจอเมริกาเนี่ย อย่างที่ผมบอกไปเลยเห็นไหม ไม่น่าจะเกิดแบบ hard landing คือตอนนี้ตลาดเริ่มแบบรับรู้แล้ว hard landing ไม่น่าจะมีนะเริ่มสัมผัสได้ แต่ว่าไอ้ recession เนี่ยอาจจะมาก็ได้ ไอ้ recession มาเนี่ยถามว่าตลาดหุ้นต้องลงแรงไหม ไม่จำเป็นเลยนะ เพราะว่าในอดีตหมายถึงว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาที่โควิดมาเศรษฐกิจอเมริกามีช่วง recession อยู่ช่วงหนึ่งนะแบบ ไม่ได้ดีอะนะครับ มีการแบบเขาเรียกอะไร GDP ติดลบ หรือว่ามีคนตกงานเริ่มพุ่งขึ้นมาประมาณนึงอย่างเงี้ย ตลาดหุ้นไม่ได้ crash เลยนะ ตลาดหุ้นแบบขึ้นต่อรัวๆเลย เพ <laughs> ราะว่าเฟดจะมีการลดดอกเบี้ยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ครั้งนี้ก็คล้ายๆกันนะครับ คิดว่าไม่น่าจะเกิดวิกฤตอะไรนะครับ ซึ่งอย่างเงี้ยเป็นบวกกับทองคำนะ เป็นบวกกับทองคำอยู่นะครับ เพราะว่าอย่างนี้แสดงว่าเฟดเนี่ยมีแนวโน้มจะลดดอกเบี้ย ถ้าเกิดอะไรสักอย่าง เพราะตลาดก็เลยไม่กลัวกันไง ประมาณนี้เนาะ โอเค แต่เอาจริงก็คือถ้าเกิด ภาพใหญ่จริงๆ ถ้าเกิดวิกฤตใหญ่เนี่ย อันนั้นเป็นบวกกับทองคำมากที่สุด แต่ว่าถ้าเกิด recession แต่ไม่เกิดวิกฤตใหญ่ก็เป็นบวกอยู่ดี แต่เป็นบวกแบบไม่ได้เต็มที่อ่ะ บวกแบบไม่แรงมากนะครับ แล้วก็มีโอกาสจะกลายเป็นขาลงหลังจากนั้นในไม่ช้าด้วย ประมาณนี้แล้วกัน คือเราไม่รู้ว่าตอนนี้จะขึ้นแรงหรือขึ้นเรื่อยๆแล้วกันนะครับ แต่ผมเบสไปทางขึ้นเรื่อยๆมากกว่า เพราะว่า hard landing เนี่ยคิดว่าเกิดยากนะ ยังไม่รู้จะเกิดจากอะไรตอนนี้นะ หรืออาจจะมีก็ได้นะครับ แต่ผมว่าถ้าเกิดใน AI ก็ไม่น่าจะ รุนแรงเหมือนปี 2000 นะ เพราะว่า ก็ไม่รู้ อาจจะมีก็ได้ อาจจะเกิดจากวิกฤต AI ก็ได้นะ แบบว่าฟองดู AI แตกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเค มาดูกราฟทองนะครับ ทองคำเนี่ยตอนนี้ก็คือแบบเรียกว่า เมื่อวานเนี่ยย่อเล็กน้อยไม่มีนัยยะอะไร แล้วก็ยังไม่หลุด 3,000 เหรียญด้วยที่ผมให้ไว้ว่าใครไม่มีของอยากเล่นสั้น ซื้อไปเลยจากเมื่อวานใช่ไหม แล้วก็ซื้อเป็นทองไทยด้วยนะ เพราะว่าทองไทยเนี่ย จะได้ประโยชน์จากค่าเงินบาทอ่อน ซึ่งอ่อนขึ้นมาจริงๆนะครับ ทำให้ตอนนี้ทองไทยก็อยู่ที่เดิมนะ ประมาณ4อะไรนะ 50,000 เท่าไหร่ เดี๋ยวแป๊บนึง ตอนนี้ก็คืออยู่ที่ 48,550 นั่นเองนะครับ คือเท่าเมื่อวานเลยนะครับ เท่าเมื่อวานเลย แต่ว่า spot ลงมาเล็กน้อยนะครับ ก็ ไม่มีอะไรเลยก็คือซื้อแล้วก็ถืออย่างเดียวคนที่ซื้อเมื่อวานก็คือถือต่อคนที่ยังไม่ซื้อตอนนี้ซื้อได้ไหมก็ซื้อได้แต่ว่าเป็นคนเล่นสั้นนะหมายถึงถ้าหลุด 3,000 เหรียญลงไปหรือว่าทองไทยอาจจะหลุดประมาณ 48,300 ลงไปเนี่ย อาจจะคัดลอสไปก่อนนะครับอันนี้คือคนเล่นสั้นแต่คนเล่นยาวหลุดไปก็ไม่ต้องทำอะไรรอซื้อเพิ่มอย่างเดียวนะครับ ประมาณนี้ก็หลุดไปถามว่าจะลงแรงไหมอันนี้ผมไม่รู้หรอกมันอยู่ที่เป็นข่าวอะไรนะครับถ้ามันเป็นข่าวเกี่ยวกับ รัสเซียยูเครนเนี่ยตกลงกันได้ดีมากนะครับถ้าตกลงกันได้ดีมากแล้วก็ตะวันออกกลางเนี่ยจบใกล้ๆกันด้วยสมมติว่าแบบตกลงอะไรสักอย่างได้ใกล้ๆกันหยุดยิงอีกครั้งอะไรเงี้ยพร้อมๆกันแถวๆนี้นะมันก็จะตกใจแรงอ่ะนะครับแล้วก็ลงแรงแต่ว่าเป็นแค่ระยะสั้นเพราะว่าจริงๆ key เนี่ยคือบอกแล้วนะปีนี้ key ของการขึ้นคือสงครามการค้านะครับสงครามพวกนี้คือแบบเล็กๆนะครับถ้าไม่ได้เกิดสงครามโลกครั้งที่3เนี่ยก็ ไม่ได้น่าแบบขับดันทองคำขนาดนั้นนะครับ โอเคก็กลยุทธ์ก็เหมือนเมื่อวานเลยไม่มีอะไรนะครับก็วันนี้ก็คิดว่าทุกคนคงจะเข้าใจกันประมาณนี้ถ้าชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะเพื่อไม่ให้คลิปนี้นานเกินไปผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย